ก็แบ็คโฮปาดอยู่สักพักหนึ่งก็เห็นศพเด็กโผล่ขึ้นมา แล้วก็เลยขยับมานี่หน่อยเพราะเขาอยู่ตรงนู้นนะครับศพเด็กอ่ะ แล้วก็ลากมาไว้นี่เนี่ย ผ้าออกมาพี่ ก็ตอนแรกก็ก็เป็นแบบนี้ครับแต่ยังขาวอยู่ยังไม่ไม่ไม่เขียวอย่างนี้ โดนแดดแป๊บนึงก็เริ่มเขียวอย่างนี้แล้วครับผม ไม่ไม่ห่อมันเห็นเลยเหมือนขยะมันกบอยู่ไงแล้วปาดปุ๊บแล้วก็เจอเลย
ปาดพอดี
ปาดพอดีแล้วก็เหมือนเห็นเลยเห็นศพเด็กไม่ทราบครับเพราะช่วงล่างเขาไปหมดแล้วอ่ะ เนี่ย ช่วงล่างเขาไม่เหลือแล้ว เนี่ย เลยไม่รู้ว่าเพศอะไรอ่ะ
แตก
คงแตก
นั่นยังเหมือนเหมือนยังมีรกอยู่นะ
ไม่มันตรงนั้นไม่ทราบเลยครับ เห็นสภาพอย่างนี้เลยครับ
พอดีลูกน้องบอกเป็นขยะที่มาวันนี้ก็เลยจดรายชื่อที่ขยะมาทิ้งวันนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ครับ
ถ่ายไปแล้วนะ
จะได้
มีหน้า
ขีดกันไปแล้ว
เปิดไปมีหน้า
สอง
เป็นรายชื่อที่มาวันนี้
สองหน้าเลยนะ
มีสองหน้า
ทีนี้รถแมคโครบอกว่า
มีมีที่ถ่ายให้ผม
ขยะมาวันนี้
แล้วก็ ไม่รู้รถอะไรไง
มันหม้อที่มันขุด มันหม้อ ก็อยาก
บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่สองทับสิบสอง ถนนเทศบาลหกตำบล
ยางซ้ายชาย
นี่ครับ
ช่วงเนี้ย
ไอ้ไว้น่าตั้งแต่น่าจะตอนเที่ยงครับ เที่ยงป้าครับผมไม่ลงเจอที่ว่าขยะมีอย่างเงี้ย แล้วผมรถขึ้นมาตอนประมาณบ่ายทั้งหมดเพราะขยะวันนี้ทิ้งไว้ที่นี่หมด
หนึ่งมีสามหน้าเดี๋ยว
มหาศาลนะ นี่นี่เป็นดิน จะรับสามจังหวัดเลยมั้ง ถึง แล้วจะทำลายยังไงเนี่ย
พรุ่งนี้ งานนี้ออกแล้วติด
กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องเลยครับผม กำลังเอารถเข้าเช็ค
กำลังทำกล้องวงจร กุ้งโทรมาเก็บภาพไปพี่ด้วยภาพอะไรพี่บอกขยะไงงงสิครับมึนตึ๊บ
อยู่บ้าน
ไม่ได้ฟังอะไรเขาบ้างเลย
ไม่ได้ฟังเลยพี่ยุ
กลับไปไม่ต้องไปไหนนะครับอ่ำ
อ้าว
เจออยู่ข้างล่างนะ
งงงง
นี่ตรงนี้ แล้วแมคโครเขาก็จอดอยู่นี่ แมคโครก็สตาร์ทตั้งหลายทีว่าอยู่ๆทำไมรถก็ถึงไม่ติด ถ้าเขาปาดอีกทีนึงก็ไปเลย
ติดแล้วมันก็ลงมาดู
มันเรียกร้องความเป็นธรรม ที่มีส่วนก็แบบที่ที่ที่เอามาทิ้งลง ที่ผู้หญิงเนี่ย มันก็
ที่เราปาดที่แรกแรกคือคือพอรถมา
ครับผมลงไปปาดแทน
ไปปาดพอปาดแทนพอปาดเข้าปาดเข้าเสร็จปุ๊บ แล้วแล้วเราจะเอาขึ้นก่อน
ปาดปาดเพื่อที่จะให้รถเนี่ยปล่อยเข้าไปเทได้ครับ เพื่อที่จะให้มีลานเทครับ
แล้วเราเราที่นี่เจอ
ทีนี้ก็คนเก็บเขาเรียก ว่า ลงมาดู เด็กอะครับ ผมก็ ลงไปครับ ก็เลยเห็น
ปาดแต่ปาดนี้ก็คงไม่รู้ว่า คันไหนนะ
ไม่รู้ครับไม่ไม่สามารถรู้ พอรถมาเทเป็นสิบสิบคันแล้ว
ประมาณสิบคันช่วงประมาณกี่โมงเนี่ย โอ้
ประมาณเที่ยงถึงบ่ายเที่ยง เที่ยงครับ
คือผมจะได้รู้เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวของของเจ๊มีใช่ไหมครับ เวลา อันนี้น้ำมันหมด
หกล้อครับ
แล้ว
ครับคันเหลือง
มันก็เป็นคือคือคนคุยขยะเป็นเจ้าที่เราไหมหรือว่าเขามา
เปล่าครับ
ขยะเฉย
มาเก็บขยะ
ขยะใช่ไหม
คนเก็บขยะ
แมคโครกำลังปาดปุ๊บก็เจอศพเด็ก ก็เลยหยุดการทำงานก่อนก็เลยไปดูว่าใช่ก็เลยเคลื่อนออกมาก่อนเพราะเดี๋ยว แมค
ต้องตักอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอเคครับไม่ได้ตักไม่เป็นไร
ให้เขาทำให้เสร็จก่อน
ถ้าไม่เสร็จก่อนครับไม่เป็นไร
เพราะว่าเพราะว่าพอดีจ้างเหมาเขามาเขาต้องไป
โอเคได้
อ่ะหนูไปตักไปตักตักก่อน